ฝนหยุดแล้วครับ แล้วพอฝนหยุดเราก็มาจัดการ ตั้งเสาขึ้น เพื่อที่จะ ทำฝานะฮะเป็นฝาแบบไม่ได้แข็งแรงมากเป็นฝาลอยตัวเป็นไม้ลัง ไม้ฉำฉานะครับเป็นไม้สนนอกดีกว่า นะฮะ แล้วก็ได้บอกให้พนักงานเราทำ ตามเนี้ย แล้วก็จะกั้นเพื่อไม่ให้ฝนมันสาดเท่านั้นเอง เพราะว่าเวลาฝนมันสาดบางทีอุปกรณ์ที่วางอยู่เนี่ยเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดอ่ะมันก็ มีปัญหา เดี๋ยวมันจะชื้นและจะทำให้เสียหายได้
มามามา
ตามปกตินะครับยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ใช่ไหมตะยับ
จับเลย
มีขาดบ้างมีเกินบ้างก็ได้อุปกรณ์นะครับที่ซื้อมาจากเนี่ยแหละจาก Shopee Lazada นะฮะก็ เอามา apply ทำพวกนี้ มันก็มีความสุขดีครับได้ทำได้คิดได้อะไรต่ออะไรเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ห้องนี้ ส่วนนี้ก็จะทำเป็นเหมือนกับห้องช่างนะห้องช่างด้วยรับแขกด้วย เดี๋ยวมีแขกก็เก็บของออกแล้วก็เป็นห้องช่างสำหรับเพื่อประกอบเฟอร์นิเจอร์ อะไรก็ว่ากันไปตามหน้างาน ด้านหลังก็ไม่ล้อมนะครับด้านหลังก็ปล่อยโล่งๆไปเพราะว่าฝนไม่สาดหรอกเราก็จะเอาเฉพาะด้านที่สาดเท่านั้นละ บางที บางอย่างมันก็ไม่ลงตัว ก็ได้ปรับแต่งเอาครับ หลายอย่างจะต้องมาปรับเปลี่ยนเอาตามหน้างาน ขาดบ้างเกินบ้างก็ <laughs> เครื่องไม้เครื่องมือก็พังไปตาม ซื้อมาก็ใช้ไม่รักษามันก็พังนะบางทีก็ใช้ไม่เป็นกัน
มึงถ้าจะเปลี่ยนหัวใหม่เปลี่ยนตัวใหม่เอาออกมาเปลี่ยนตัวใหม่หัวมันหลุดแล้ว
ไปข้างหน้าต่อ
หัวยึดเลย
เดี๋ยวยึดล็อกก่อนดีกว่าตัวนี้ยึดล็อกก่อน
ไม้เนี่ยเอาหัวตัวนี้
เนี่ยยิงไม้ตีกับเหล็กไปเลยรู้แล้วรู้รอด อัดเข้าไปใหม่ เนี่ยไม้มันจะดูดเนื้อสว่านนะฮะก็ต้องคลายออกมาก่อนโอเคได้ละ แข็งแรง มาเดี๋ยวไปยึดฝั่งนู้นต่อ
ไม่เอา ไม่เอาตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวมันจะหลวม
ไม่หลวมหรอกไม่หลวมหรอก
ยิงเลยยิงเลย
อัดเลย มันต้องมีเทคนิค <laughs> เล็กน้อยนะอัดไม้ เวลายิงไม้ บางทีมันดูดสกรูนะเนื้อไม้มันดูดสกรูนะเดี๋ยวมายิงข้างในต่อ
เข้ามาก็ยิง
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราไปสวนต่อเนาะจะยับนะ
ครับครับ
เฮ้ยข้างในนี้ไม่ต้องใช้นั่นนะ แงนนั่นเลย ไม่ต้องใช้เก้าอี้ เล็งให้ตรงก่อนนะยับ
นี่ยาวเลย
เรียบร้อย
แบตหมดวะ
แบตหมดเหรอ
ตรงนี้มาทับหน่อย
เป็นไงครับ เนี่ยแค่นี้มันก็กันฝนได้นะหมดไป เดี๋ยวต้องคำนวณก่อนว่าหมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้น่าจะ เต็มที่ก็น่าจะ 2,000 นะครับแล้วได้สวยด้วยเดี๋ยวเรามาแต่งลายเอา ไอ้ตรงไหนที่มันไม่เข้าตาก็เดี๋ยวมาแต่งเอานิดนึงให้มันดูสวยงาม
เอายิงไปอ้อมไปฝั่งนู้นเลยสายลม
เออได้เอาไหม
ไม่ใช่ยิง ไม่ต้องทำไวทำเอาให้สวย
ยังไงมันก็สวยอยู่แล้ว
ไม้เรามีเยอะครับเราเอามากองไว้เยอะแยะเลยซื้อมา
ถูกตา
นะเจ็บใจพวกที่ สั่งแล้วเหมือนกับ หักหลังเราไม่ยอมส่งของให้เรา เอาเลยครับเอาของใหม่เลย ช่างเขาก็ไม่เคยทำนะฮะเราก็สอนเขา เป็นลูกน้องที่สวนนี่แหละ เราก็สอนเขาว่าให้ทำยังไงให้มันตรงทำไงให้มัน เข้าเหลี่ยมเข้ามุมนะฮะวิธี ไม้ที่มันไม่ตรงเราก็ดัดเอานะฮะเดี๋ยวดันเขาช่วยเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ตรง นะมองไปก็เหมือนเล้าไก่ใช่ไหมครับ <laughs> สวยครับชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งละ นะด้านในก็เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาแต่งด้านในอีกหน่อยหนึ่ง ใกล้เสร็จละ อีก2 มัดก็น่าจะ เสร็จละมัดหนึ่งมันมี10 แผ่นครับ งานง่ายครับช่วงนี้เราใช้แม็กลมยิง
แล้วบางทีหัวมันก็ติด
ไม่เป็นไรห่างกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกแค่ดูกันฝนสาดได้มันคงไม่สาดทั้งวันหรอก
ทำไมมันได้ตัดมันก็เป๊ะ
เอาลงข้างล่างเลย
ไม่สวยก็เอาออกก็ได้นะ ไม้บางทีก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างมี รูตะปูที่ หัวไม้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราก็ใช้งานได้ครับ อย่างน้อยก็ 6-7 ปี ลุงตุ้มชอบไม้อย่างนี้ครับว่ามันไม่มีมอดนะฮะมันไม่มีปลวกไม่มีมอดนะเพราะไม้เป็นไม้อาบน้ำยามาจากต่างประเทศ ไม้พวกนี้เนี่ยเป็นแพ็คกล่องมาแพ็คสินค้ามาแล้วก็ ด้วยกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยการแพ็คพวกไม้พวกอะไรพวกนี้ต้องอาบน้ำยามาทั้งหมดครับ แล้วเราก็ไม่ต้องมาอะไรอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพอแห้งนิดหนึ่งเราก็จะทา แลกเกอร์ ลงแลกเพื่อที่จะป้องกัน ผิวไม้ ไม่ให้ มันขึ้นรา เราเก็บรายละเอียดเล็กน้อยก็สวยงามครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ทีแรกมันจะไม่มีตรงนี้พอเราเก็บมันก็สวยละ เดี๋ยว ด้านฝั่งนี้เราก็เก็บ อ๋อจะบากมันใช่ไหม
บากหน่อยสิ ไม้นี่ไม้ง่ายแล้วมือบากมันไม่สวย
นะเก็บริมก็สวย กันสาดกันอะไรต่ออะไรได้นะครับ เดี๋ยวพอฮะ นี่ไม้มันชื้นนิดหนึ่งเดี๋ยวแห้งแล้วคงจะสวยขึ้น กว่าเดิมแล้วล่ะ ครับพอเรา ทำเสร็จแล้วเราก็มาเก็บมุมสักนิดหนึ่งเลยนะฮะเรามาเก็บคานเนี่ย เพื่อป้องกันน้ำมันไหลย้อนกลับออกมานะฮะเพื่อป้องกันน้ำมัน เวลาฝนมันสาดนะฮะฝนสาดจากด้านนอกเนี่ยน้ำมันก็จะเข้ามานิดหนึ่ง กันน้ำไหลเข้ามาด้านในเดี๋ยวมันจะไหลย้อนออกไปเอง
โอ้โห หัวไม่ได้มันเป๋
ก็ใช้ได้นะครับ
มันจะสาดเอาให้ได้
จบแล้วครับแล้วก็
เอาขึ้นข้างบนเลย ไม่ใช่
เหลือการตกแต่งอีกเล็กน้อยนะฮะไม่เยอะละ สวนก็ดูสวยดี
เออ
ทำเดี๋ยวเราเก็บอีกเล็กน้อยเพราะไม้มันไม่แพงนะครับไม้มันแผ่นหนึ่งตกละ30 กว่าบาทถือว่าไม่แพงเลย เวลาเราทำอย่างนี้เราผมชอบกลิ่นไม้ครับชอบแบบ
เช่นไหนเช่นไหน
แต่บ้านที่อยู่ไม่เอาบ้านไม้นะครับ <laughs> แต่อย่างเงี้ยชอบกลิ่นไม้มันหอม ลุงตุ้มก็เลยทำประมาณนี้เพื่อเล่นฮะเพื่อสนุก แต่ใช้งานได้จริงด้วย เกือบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวคำนวณค่าเสียหายให้ว่าหมดไปเท่าไหร่แต่ยับเราใช้ไม้หมดไปกี่มัด8 มัด9 มัด8 มัดก็ประมาณสัก 3,000 ถึงป่าวะ
ไม่น่าจะถึงเดี๋ยว
ประมาณ 3,000 บาทนะฮะใช้ไม้
2 1
เฉพาะไม้
4 5 6
เนี่ยครับไม้ตัวนี้ หมดไป 3,000 บาทแล้วก็พวกเสา พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็อีกน่าสักประมาณ 1,000 หมดประมาณ 4,000 ครับก็โอเค ใช้เวลาทำงาน ตั้งแต่8 โมงเช้าใช่ไหม
ครับ
เอ้ย7 โมงเช้า7 โมงเช้า ถึงตอนนี้ครึ่งวันครับเรียบร้อยเดี๋ยวที่เหลือก็เป็นงานเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ดูแล้วสวยงามพอดีเลยจังหวะนะฮะเดี๋ยวเราจะเทสกันฝนลงเม็ดพอดีไปไหนไม่ได้อีกแล้วครับลุงตุ้มตอนนี้ต้องเฝ้าสวนอีกแล้ว ฝนลงเม็ดละนะฮะ สรุปว่าหมดไปประมาณ 4,000 ครับ แต่สิ่งที่ได้มามันไม่ใช่ว่า ของถูกหรือว่าของอะไรนะครับได้สิ่งด้วยความภูมิใจเราได้ทำเองและได้ลงมือเองได้ทบทวนความรู้ตัวเองด้วยทบทวน วิชาที่เรามีอยู่ว่ายังใช้ได้ไหม นะถ้ามาคิดถึงเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือรวมไปแล้วก็ <laughs> น่าจะหมดอีก10,000 กว่าบาทเครื่องมือซื้อไป10,000 กว่าบาท นะฮะโอ้ยจะให้คุ้มมันไม่คุ้มหรอกครับแต่สนุกครับทำด้วยความสนุกทำด้วยความสบายใจ นะฮะ ทำแล้วมีความสุขมันก็น่าทำครับ เสร็จจากตรงนู้นแล้ว ก็มาทำหลังนี้ต่อ นะพอดีได้วิชามาแล้วก็เลยทำหลบฝนหน่อยนิดนึง นะตรงนู้นก็คิดว่าใช้ได้ดีพอสมควรแล้วล่ะแต่ตรงนี้ พอดีตรงนี้ฝนมันค่อนข้างที่จะสาดแรงไปหน่อยเราก็ ใช้วิธีการหลบนะเพราะไม้เราเหลือเยอะ เนี่ยสอนก็ทำ
เอาตัวไหน
โอ้โหเอาตัวในก่อนดิ เออเออตัวในก่อนตัวใน โอเค
ตรงนี้ก็น่าจะกันแดดกันฝนได้พอสมควรครับ นะฮะตรงนี้เป็นครัว เดี๋ยวเราจะย้ายครัวมาอยู่ตรงนี้มานั่งกินที่ ริมคลองเลย แล้วก็มาทำครัวกันตรงนี้ นะครับ
ยังแค่ตัวเดียว
กันฝนได้แน่นอนครับ ไม่ได้ใช้วิชาซะนานลืมครับ ลืม <laughs> ลืมจริงๆมันต้องตัดไม้สองอันเนาะแล้วก็เสร็จแล้ววางสลับ ใช่ไหมครับ เพื่อนๆที่ชมอยู่คอมเมนต์ให้ฟังหน่อยครับ เล็กก็สลับใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยครับ มันต้องใช้ไม้สองอันไม่งั้นก็งงนะฮะจับระยะ อ่ะอันนี้ได้ละน่าจะจบแล้วล่ะ
เฮ้ยลมไม่พอ โห
พอพอ
ปั๊มลมหน่อย
เดี๋ยววันนะ
ลมหมดเดี๋ยวปั๊มลมก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอา
เรียบร้อยแล้วครับทำไปทำมาก็เสร็จจนได้ ฮะ เกือบจะสมบูรณ์ 100% ละ ตรงนี้ก็เป็นครัว พอที่จะต้อนรับแขกได้ละครับเดี๋ยวแต่ง ส่วนที่เหลือเดี๋ยวสัปดาห์หน้าลุงตุ้มจะแต่งด้านหน้าต่อนะฮะเอาให้เป็นที่นั่ง ในเป็น รูปแบบเป็นไม้สนเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะแต่งเอาให้สวยเลย นะฮะเอาไว้เป็นที่รับแขก เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆท่านใด ที่อยากจะมาเยี่ยมชมที่สวนลุงตุ้มยินดีต้อนรับทุกคนครับยินดีเลยนะครับยินดีจริงๆนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอบคุณครับ